ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ SUBARU Forester คันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับแค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมาชมขั้นตอนนะครับเทคนิคนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ SUBARU Forester นี่ครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ SUBARU Forester นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดี นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ นะครับในส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวลำโพงนะครับที่มากับเจ้าตัว SUBARU Forester นะครับที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับตัวไซส์นะครับจะเป็นรูปนะครับเป็นรูปไข่นะ แต่ตัวลำโพงนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 6 นิ้ว นะครับก็ติดตั้งมาอยู่ช่องตำแหน่งตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับนี่เราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องนำเทคนิค นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่นะครับติดตั้งแบบไหน ให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับลดค่านะครับ incident ก็คือการตกกระทบ โดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปวันนี้เราจะ damp ด้วยกันทั้งหมด 2 ชั้นนะครับชั้นที่1นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection ชั้นที่2นะครับตัวนี้ครับเป็นการลดค่าพวก vibration การสั่นกระพือ เดี๋ยวขั้นตอนนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับในรถ SUBARU Forester นะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป จะสังเกตเห็นไหมครับว่าเทคนิคการติดตั้งตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะพิถีพิถันนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด ถึงแม้ขั้นตอนนะครับจะมีความซับซ้อนนะครับทำให้มีการเสียเวลาเพิ่มขึ้นแต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ทุ่มเทนะครับให้กับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เพื่อได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับนี่คือขั้นตอน นะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่1นะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ชั้นที่ 2 เข้าไป พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับที่เราได้ทำการออกแบบมาให้เหมาะสมกับรถตัว SUBARU Forester คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาชมนะครับเบื้องหลังและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ SUBARU Forester คันนี้นะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราต้องเห็นขั้นตอนและเทคนิคทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังวันนี้ผมพามาชมเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ SUBARU Forester นะครับเป็นเบื้องหลังนะครับดูงานนะครับอันดับแรกมาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมฮะใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้า enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างนะครับให้ตัวแผ่น damp มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาเฉพาะรถ SUBARU Forester โดยเฉพาะเพื่อเป็นการลดค่า incident พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนที่2นะครับประตูชุดที่ 2 ก็เช่นกันนะครับดูเทคนิคในการออกแบบนะครับ ใส่ใจละเอียดนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ถึงแม้จะมีนะครับขั้นตอนในการติดตั้ง ซึ่งใช้เวลานะครับยาวมากยิ่งขึ้น แต่ทางทีมงาน OverhronSound และครับเราก็ทุ่มเทนะครับให้กับการติดตั้งตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเห็นไหมครับดูงาน damp นะ ครับจุดยึดเป๊กต่างๆ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการปั๊มรูเป๊ก สร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดีขึ้นดูการซับเสียงเห็นไหมฮะ นิ่งมากๆนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับดูฮะเรายังได้ทำการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ SUBARU Forester นะฮะพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจนเป็นที่แพร่หลายในขณะนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับวันนี้เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับติดตั้งอยู่ที่ในช่องในหลุมยางอะไหล่ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างพื้นฐานให้มีความแข็งแรงนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับอยากจะให้ห้องโดยสารเงียบยิ่งขึ้นนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าแผ่น damp เข้าไปนะครับครอบคลุมในส่วนของตัวซุ้มล้อตัวนี้นะฮะ นะครับพวกเสียงยางบนถนนนะครับจะซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับ และดูเทคนิคในการ damp นะครับเราไม่ใช่ damp มาแปะๆแล้วเป็นอันว่าจบนะครับเราติดตั้งเจ้าแผ่น damp เสร็จแล้วนะครับเรายังได้ทำการสร้าง เจ้าตัว enforcement เพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับดูฮะจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะฮะนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ SUBARU Forester นี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัว SubWoofer นะครับมาทำการประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ SUBARU Forester นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าตัว tweeter นะครับที่มากับเจ้าตัว นะครับ SUBARU Forester นะครับเห็นนะฮะรูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับนะดูแม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็กเหลวนะฮะอันนี้เป็นตัว tweeter นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งใหม่เข้าไปนะครับเห็นนะฮะเรามีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะฮะ นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบ นะครับเราจะสังเกตเห็นไหมว่าขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound และคุณครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลนะครับหลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะฮะ นะครับเราก็ทำการติดตั้งอยู่ตำแหน่งในช่องเดิมนะครับจุดยึดก็ใช้จุดเดิม เห็นไหมครับดูงานออกแบบนะฮะมีความลงตัว นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ SUBARU Forester กันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ SUBARU Forester นะครับวันนี้เราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับมีตำแหน่งให้เราติดตั้งพอดีเลยนะครับ ในการยึดแน่นหนานะครับสำหรับเจ้าตัว processor นะครับแล้วนอกจากนั้นครับเรามาดูมาตรฐานในการไว้สายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแยกสายเป็นหมวดหมู่นะครับนะครับใช้ช่องเดิมนะครับ นะฮะ นะครับพร้อมกับทำการยึดแน่นหนานะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับรับสัญญาณบลูทูธนะครับเพื่อสตรีมมิ่งไฟล์เพลงจากสมาร์ทโฟน sync เข้ามาเจ้าตัว processor โดยตรงครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว processor ในรถ SUBARU Forester คันนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น amp รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เข้ามาติดตั้งในรถ SUBARU Forester คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งนะครับเรายังได้ทำการติดตั้ง เจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front ครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ ทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้เข้าใจนะครับหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของตัว front ซึ่ง front นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว SUBARU Forester นะครับจะไม่มีชุด Pre-out จะมีสัญญาณเขาเรียกสัญญาณ High Level ก็คือสัญญาณที่โดนขยายมาแล้ว แล้วเข้าไปได้ที่ตัวลำโพง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะทำงานปรับแต่งค่า parametric เนี่ย นะครับมันปรับแต่งได้แค่หยาบๆเรามาดูในส่วนของตัวปรับแต่งค่า parametric ของเจ้าตัว front ที่มากับเจ้าตัว SUBARU Forester นะครับเราไปที่ตั้งค่านะฮะ แล้วเราก็ไปเลือกหมวดตัวเสียงนะฮะดูตัว sound ตัวนี้นะครับมันก็จะมีนะครับเป็นเบสกับ treble มาให้ปรับ นะครับได้แค่2หมวด เวลาเราจะปรับตัว tweeter และตัวปรับเสียงแหลมเนี่ยมันก็จะปรับไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไปหลายช่วงความถี่เรามาดูตรงนี้นะฮะ นะครับเวลาปรับเสียงแหลมปุ๊บมันจะกวาดตั้งแต่ 1K มาจนถึง 20,000 เลยนะฮะนี่เป็นการปรับแต่งหยาบๆรวมทั้งเจ้าตัวเบสก็เช่นกัน นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเจ้าตัว processor เห็นครับ เราจะเห็นค่า parametric นะครับมีตั้งแต่ 20 เฮิร์ตซ์จนถึง 20K ให้เราเลือกปรับแต่งแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ SUBARU Forester นะครับมีความละเอียดและแม่นยำเลยนะครับเราจะปรับแต่งแต่ละช่วงความถี่ซึ่งจะย่อยลงมานะครับจะปรับแต่งได้ละเอียด นะครับนี่คือข้อดีของเจ้าตัว processor และนอกจากนั้นครับในเจ้าตัว processor นะครับก็ยังมีตัว crossover นะครับให้เราเลือก cut off นะฮะเห็นไหมครับ ให้เราเลือก cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพงแต่ละชุด แต่ละชุดนะครับให้ทำงานนะครับความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง เห็นนะฮะนี่คือการแก้ไขระบบอะคูสติกแล้วก็ทำการ cut off แล้วนอกจากนั้นครับใน system ก็จะมีตัวเลือกครับเรื่องของ phase นะครับให้เราเลือกสามารถปรับ phase ให้ลำโพงแต่ละชุดแต่ละชุดนะครับทำงานเป็น phase เดียวกันนะฮะจะฟังแล้วได้มิติและวิธีเสียงที่ดี พร้อมกับ มีการทำ time alignment ทำไมเราถึงต้องมาทำ time alignment หนึ่งนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับ ในส่วนของตัวรถยนต์นะครับเราไม่สามารถที่นั่งอยู่ตรง center ได้เราจะนั่งอยู่ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวา นะครับตำแหน่งลำโพงเราก็ไม่สามารถขยับขยายได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เจ้าตัว time alignment นะครับมาหน่วงการเดินทางเสียงนะครับให้มาพร้อมๆกันนะครับเพื่อได้ sound stage อยู่บน dashboard นะครับสำหรับการปรับแต่งเจ้าตัว time alignment นะครับจะต้องปรับแต่งโดยผู้เชี่ยวชาญมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของ phase นะครับนี่คือข้อดีและเหตุผลนะครับที่เราต้องนำเจ้าตัว processor เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูครับก่อนที่เราทำการทดสอบฟังนะครับเห็นไหมครับการปรับแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสเป็น treble นะครับเราตั้งไว้ที่0หมด นะครับตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังดูครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ตัว นะครับ USB นะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดเลยของเช่นตีนะครับได้โดดเด่นเสียงคนร้องชัดๆนะครับโปร่งใสกังวานนะครับไปแหลมพิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังดูนะครับ
In a maze of pride and pity, caught in circles, no way back, we travel on. I'm amazed at all that will be. Possibilities attack, and now they're gone.
Animated by a life stream, flesh and bone, a mind alone, a mass of thought. Can I live for things that kill me? Will we ever understand just how we're caught? I wish you well, I long to tell of all the things you and I see. I wish to tell that all is well inside my heart and in your mind. Oh. In a haze of tears and raindrops, just a thick and thorough cloud of mystery. Can our days forget what will?
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ การถ่ายทอดอะไรของชิ้นดนตรีนะครับ โดยเฉพาะเสียงคนร้องครับโปร่งใสกังวานนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะการทำงานของตัว SubWoofer นะครับ ให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ SUBARU Forester คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว SUBARU Forester นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-End นะครับงบประมาณไม่สูงมาก รวมทั้งนะครับได้เทคนิคในการติดตั้งที่ถูกหลักการนะครับ เราจะได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ SUBARU Forester กันนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ SUBARU Forester คันนี้ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ